ประกาศนะครับประกาศเตือนภัยชายคนนี้นะครับเป็นแก๊งมาเฟียนะครับ
เหตุเกิดที่หน้าร้านกาแฟแห่ง
เหตุเกิดที่ดูมันกาแฟแห่ง หนึ่งนะครับ ดูดิดูมันทำแกล้งทำเป็นเดินโทรศัพท์ดูแกล้งทำโทรศัพท์แหมแหม คิดว่าไม่รู้เหรอแกล้งทำเป็นโทรศัพท์ นั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วนั่นไปแล้วไปแล้ว
โอ้แม่เจ้ามียืดเส้นด้วย หือลีลาเหลือแดก โอ้โหยืดเส้นยืดเส้น
หมามาแล้วหมามาแล้ว
หมาจะไล่แล้วยังจะยืดเส้นอีกดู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 หมาเห่าก็ไม่กลัวดูดิดูดิสงสัยจะมีขนมให้หมาด้วยนะนั่นดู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 มันดูมันเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมดูดู
ประกาศนะครับประกาศเตือนภัยชายคนนี้นะ